ความสัมพันธ์ระหว่างเราทั้งคู่มันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ แล้วก็ action ต่อไปของเขาก็เป็น random เหมือนเดิมนะคะ มีการเปิดไพ่แค่กองเดียวนะ อาจจะตรงหรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ ดูเป็น guideline นะ ดูเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงนะคะ ขอดูความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาก่อนนะคะ ถ้าตรงเนี่ยไปต่อนะคะ ขอดูความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาหน่อยค่ะ ค่อนข้างที่จะนิ่งๆกันมาสักพักสักระยะหนึ่งแล้วเนาะ ดูจากหน้าไพ่ มีการเงียบๆหายๆนะคะ มาๆหายๆกันอยู่บ้าง ขอดูอีกหนึ่งใบ ถึงขั้นแบบไม่คุยกันเลย เดินหนีหายกันไปเลยนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันอาจจะอยู่ในช่วงที่เหมือนกับว่าเจอปัญหา เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับแบบ ไม่รู้จะทำยังไงดี งั้นก็หยุดคุยกันไปก่อนก็แล้วกันไหม หรือว่าเราก็เงียบๆกันไปก่อน คือต่างฝ่ายต่างเงียบอะ ต่างฝ่ายต่างนิ่ง ต่างฝ่ายต่างแบบ เมินกันอะ คือมันอาจจะไม่ได้มีการใช้คำพูดอะไรที่มันรุนแรง แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นความนิ่ง ความเงียบอะไรอย่างเงี้ยซะมากกว่า นะคะ มาขอดูหน่อยแล้วมันจะเป็นยังไงต่อคะความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่มันจะเป็นยังไงต่อ โอเค คิดว่าจากหน้าไพ่นะคะ มันก็จะมีตัวเชื่อมแหละ มันอาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่เป็นตัวเชื่อมที่ทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนนะคะ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งอีกแบบหนึ่งอาจจะเหมือนกับว่าชวนกันไปเที่ยวไหม ไปผ่อนคลายไหม ไปรีแลกซ์มากันไหมอะไรอย่างเงี้ย ไปแบบพักผ่อนกันดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ คืออาจจะต้องมีการชวนกันทำกิจกรรมหากิจกรรมทำกันนะคะ แล้วมันก็จะเหมือนกับกระชับความสัมพันธ์ได้มากขึ้น เปิดใจคุยกันได้มากขึ้น เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ดูรับฟังกันมากขึ้น นะคะ ดูจากหน้าไพ่นะ มาขอดูหน่อย แล้วหลังจากนี้เนี่ย เขาจะมีการ take action อะไรต่อไปไหมคะ โอ้ดีจัง หลังจากนี้การ take action ของเขาจะเป็นยังไงต่อ ขอดู High Priestess หน่อย โอเค หลังจากนี้นะคะ สิ่งที่เขาจะ take action น่ะ เขาเหมือนกับว่าเขาจะมีการดูแล take care คุณมากขึ้น แล้วก็จะพยายามแบบเข้าใจความรู้สึกของคุณมากขึ้น คือเหมือนกับว่า take care ดูแลมากขึ้นนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีความแบบ นิ่งมากขึ้น ดูเข้าอกเข้าใจคุณมากขึ้น แต่ว่าทางนี้ทางนั้นเนี่ยมันจะต้องขึ้นอยู่กับการพูดคุยกันก่อนนะ ถ้าได้มีการพูดคุยแล้วก็ทำความเข้าใจกันตกลงกันจริงๆจังๆอ่ะ มันถึงจะมี take action ต่อไปนะคะ แต่ว่าถ้ายังไม่ได้มีการคุยกันหรือว่ายังไม่ได้มีการปรับความเข้าใจกันเนี่ย สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้อ่ะมันจะ อาจจะไม่ได้เป็นแบบที่อ่านไป มันอาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง ปัญหามันก็อาจจะเกิดซ้ำๆเดิมๆ พอคุยกันได้สักพักหนึ่งยังไม่ได้ปรับความเข้าใจกันจริงๆอ่ะ ปัญหามันก็จะวนลูปกลับไปไอ้ตรงที่นิ่งเอยเงียบเอยเดี๋ยวมามาหายหายบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ